เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Honda Accord ครับโฉมท้าย 2 ก้อน เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนักภายในสมบูรณ์มากครับ เจ้าของดูแลอย่างดี สวยสมบูรณ์ ไม่แตกหักไม่ชำรุดแผงคอนโซลสวยๆ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า พร้อมใช้ต่อได้เลยนะครับ เป็นตัวท็อปด้วยครับ เดิมๆโรงงาน เครื่อง 2.2 vtec เดิมโรงงานเช่นกัน ไม่เคยแก๊สนะครับ เครื่องสดๆ เกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบปกติ แอร์เย็นเจี๊ยบ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วย กระจกไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็ก สียังสวยครับ มีริ้วรอยบ้างบางชิ้นเท่านั้นเองโดยรวมแล้วยังสวยไม่น่าเกลียดหน้าเดิมหลังเดิม เล่มพร้อมโอนนะครับ ภาษี 67 ครับ ภาษีขาด 1 ปีก็ไปต่อตอนโอนได้ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงครับ ทางไกลได้สบาย ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยตัวท็อปนะครับคันนี้ สภาพดีสมบูรณ์ครับ ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ พิกัดดูรถอยู่ลำลูกกาคลอง 6 เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ